ขอมาก็จัดให้นะครับนะ โอเค สำหรับคนที่รอดูขบวน 9 ถึง 51 นะครับ ในค่ำคืนนี้ ก็อยู่ยันวันอาทิตย์ของวันพรุ่งนี้เลยนะครับนะ โอเค แสงไฟมาแล้วครับ รถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 นะครับ หลังจากที่รถผ่านชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไปจอดที่สถานีพิษณุโลก ศิลาอาสน์ เด่นชัย นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน และเชียงใหม่นะครับนะ เนี่ยเป็นสถานีนะครับ ทั้งหมดที่รถจะไปจอดนะฮะ รถจะไม่จอดพิจิตรกับอุตรดิตถ์นะครับ เปิดไฟกระพริบมาเลยนะครับ ต้องพูดเสียงเบานะครับ เพราะว่าเขาหลับกันหมดแล้ว โอเค QSY ครับ หมายเลขอะไร อุ้ย ผมชอบมาก ไฟกระพริบอย่างเงี้ยผมชอบมากเลย หมายเลขอะไรวะเนี่ย 5204 เปิดใช้ตู้เสบียงแล้วนะครับ ไปเปิดอีกทีตอนเช้าพรุ่งนี้ครับ โอเค